และเสียงอือ ฟังเสียงแค้นหันหา เป่าเป็นเสียงยาวยาว โบราณอืออื่นว่าลาย ลอ เสียงห้องห้องแค้นลองเจ้าผู้สาวโอ โอโอ โอใส่แคน แดนไทยเอ่ย โอ้ยนอ โอ้ย ลันนา ผู้ฟังเอ๋ย เดือนหนึ่งคือเดือนอ้ายสายลมโชย หนาวนวงเดือนนี้ตกวังช่วงสังโฆเจ้าเขาอยู่กำให้พากันซอยคำทำบุญตักบาตรปริวาสซอยโยสู่คำศาสนา เดือนนี้คือเดือนสองยาซาเข้าไม่ปามัน
ครั้งแรกผู้สาว
แต่งบุญประทายเขาทุกคนไปห่มเต้าอย่าพากันขี่ทีบุญคุณลานตั้งแต่กี่มีมาแล้วให้ฮักษาฮอดเดือนสามเบิ้งท้องฟ้าจ้าแจ่มสดใสไปทางใดเห็นแต่คนใจบุญสัวแซวเต็มคุมเหลียวเห็นซุ่มสาวน้อยชมนุ่มกันปั่นเข่าจีเฮือนละสีหาปั่นพอได้ใส่บุญห้องกระบีบเขาปุ่นตกแต่งอาหารมีของกินข้าวหวานหนุ่มสาวกะโฮมตอมซ้อมต่อไปข้างหน้าเดือนสิมาเป็นเดือนสี่มวนอีหลีบุญพเวทกะลวงเขาเฮาสิได้ดอกแต่งทานคงเขตบ้านยันทินดินอีสานใจเบิกบานได้ทำบุญก่อทุนเป็นก่อนตกวังตอนผู้คนตั้งใจฟัง แล้ววอนวี ตอนกันหาชาลีสิได้ภาคพ่อแม่แก้วคนสิให้ดอกนั่งฟังมีเพียงปีละครั้งให้เฮาซอยกันสารจัดเป็นงานประเพณี ให้หมู่รุ่นหลังหูตกฤดูเดือนหาบุญสงกรานต์จังแม่นมวลชวนหนุ่มสาวพวกผู้เฒ่าไปสรงน้ำพระสงฆ์สงพระพุทธรูปพร้อมน้อมกราบขอพรจากบิดรมารดาปู่ย่าตายายพร้อมพร้อมเข้ามาฮอดเดือนหาลมเบามาพัดผ่านเบิ่งดอกจานบานแบ่งแย้มแก้มไม่อยู่ทงหน้าผู้ฟังเอ๋ยสิบสามเมษายนแต่ก่อนกี้เป็นปีใหม่ของไทยเฮาให้พากันทำบุญปล่อยป่าลงน้ำนำดินทรายมาไว้ก่อเจดีย์เลี้ยงเป็นหมู่ให้คนสุขอยู่สร้างเพียงพร้อมพำกันเดือนหกนั่นก็เลยลวงมาถึงเบิ่งบังไฟตะไลจุดส่งถึงเมืองฝ่าขอพญาแทนให้ฝนตกมาทำหน้าให้หอยปูป่าตื่นน้ำไม่ฝูงหมูกบเขียดห้องขาน้องเต้นเข้าใส่กันยามมือแรงมานั่นคืนวันเพ็ญสิบห้าค่ำวิสาขาเลิศลำชาวบ้านบ่อยู่เฉยไปกะหัวยิ้มเป้ยลงวัดเวียนเทียนเดือนหกเวียนมาถึงได้เฮ็ดตามของเขา